ดอกคาโมไมล์และส่วนผสมลับของครู2-3หยดยาวิเศษเกือบพร้อมแล้ว
Cool. Hey!
และครูจะวาดมันบนกระดานให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้น ได้เวลากินของว่างในตอนที่คนไม่มองฉันรักเยลลี่ ฉันเห็นอะไรนะ
Okay.
ขอบคุณนะติง ขั้นตอนสุดท้ายพวกเธอจะต้อง
What?
นั่นเสียงอะไรนะสนิเกอร์สมาหาฉัน มันคืออะไร โอ้เราถูกจับได้
No!
ใครอนุญาตให้พวกเธอกินขนมในห้องเรียนเร็วเข้าเอาขนมมาในกล่องนี้เลย ครูจะยึดมันไว้ เร็วเข้าสาวๆโอ้ยก็ได้ค่ะตามที่ครูต้องการ ยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะ แบบฝึกหัดของพวกเธอคือการวาดกะโหลก นี่เวนสเดย์ดูสิว่าฉันมีอะไร ก็สีแล้วไงไม่ใช่ต่างหาก พระเจ้า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยวันหนึ่งฉันกำลังกินเจลลี่และทำการบ้านไปด้วยกำลังเพลิดเพลินแล้วก็เผลอทำหลอดปนกันและฉันหยิบสีขึ้นมาแทนเจลลี่และบีบเข้าปากเฉยเลยรสชาติมันแย่มากๆฉันบีบเข้าไปแบบเนี้ย และมันทำให้ฉันนึกอะไรออกว่าฉันสามารถแอบเอาเจลลี่เข้ามาในห้องเรียนได้ จากนั้นฉันเลยบีบเจลลี่เข้าไปในหลอดสีเปล่าๆทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันเอาขนมเข้ามา แทนเธอชอบมันไหมล่ะ เยี่ยมมากเลยอินิดฉันก็มีบางอย่างเหมือนกัน เธอกำลังทำอะไรนะ อย่างที่เธอรู้นะจานสีของฉันมีแต่สีดำเท่านั้นเนื่องจากเป็นสีที่ดีที่สุดในการระบายค้างคาวที่น่ารัก แต่ว่าติงเจ้าตัวแสบทำคุกกี้ของสีของฉัน และมันทำให้ฉันนึกอะไรออก ฉันเลยใส่โอริโอแทนสี เป็นของว่างระหว่างคาบเรียน เข้าใจแล้วนั่นมันฉลาดมาก เดี๋ยวก่อนครูได้ยินเสียงแจ๊บๆกินขนมอีกแล้วเหรอไหนดูสิไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยแต่แปลกจังเลย มันก็แค่สีค่ะเรากำลังวาดรูป หวังว่าครูจะไม่สังเกตนะ ก็ได้งั้นทำต่อ เฮ้ยกลับไปแล้ว แล้วคำตอบคืออะไร นี่เวนสเดย์เธอชอบเครื่องคิดเลขของฉันไหม ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ฮ่าลองดูดีสิตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะแต่ว่าเป็นเยลลี่ เยี่ยมมาก เมื่อวานฉันกำลังกินมาร์ชเมลโล่สุดโปรดแล้วก็ทำการบ้านคณิตไปด้วย แต่ว่าฉันทำเครื่องคิดเลขตกโดยไม่ได้ตั้งใจ และปุ่มก็หลุดออกหมดเลย ฉันเสียใจมาก แต่ฉันก็รู้ทันทีว่าจะแทนด้วยอะไรดีสร้างมาร์ชเมลโล่มาใส่แต่ยังไม่หมดฉันใส่สกิทเทิลลงไปด้วยและเยลลี่ มันดูหลากหลายมาก นี่คือเครื่องเล่นเจ๋งๆที่ฉันสามารถเข้ามาในห้องเรียนได้ โอ้ฉันหิวจังเลยยางลบของฉันอยู่ที่ไหน แม่จ๋า ฮ่าเธอเชื่อแล้วฉันมีเรื่องราวของตัวเองเหมือนกัน ฉันชอบกินมาร์ชเมลโล่มากๆเฉพาะตอนที่ฉันอ่านไดอารี่ แต่เมื่อวานมีคนทำลายมันด้วยข้อความบอกรักโง่ๆฉันโกรธมากเอาลบมันลบข้อความที่น่าอับอายแบบนี้แต่ก็ลบไม่ได้สักที เพราะว่าฉันหยิบมาร์ชเมลโล่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายความว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็มาร์ชเมลโล่ขึ้นมาแทน2-3ชิ้นมาแทนยางลบและเข้ามาในห้องเรียนกินให้อร่อยนะ ใครบอกว่ากินให้อร่อยกัน พวกเธอกินขนมอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรช่างเถอะ ตั้งใจดูค้างคาวให้ดีๆนะพวกเธอต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด เข้าใจแล้วค่ะนี่อินิดเธอชอบหนังยางมัดผมของฉันไหมมันอร่อยมากเลยนะ เธอคิดว่าไง ฮ่าเจ๋งจัง ฉันแค่ติดเยลลี่กับรูปค้างคาวด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพดแค่นั้นเองมันง่ายมาก ฉันแค่เอาบางอย่างเข้ามาในห้องเรียนเหมือนกันนะฉันคิดว่ามันคือกีตาร์หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นี่คือ life hack อันใหม่ของฉัน เก่งมากเลยอินิด ขอบคุณนะ การแอบเอาขนมเข้ามาในวิชาชีวะเป็นเรื่องที่ยากมากฉันเลยเติมปากกาด้วยลูกกวาดเล็กๆตอนนี้ฉันสามารถสนุกกับมันได้ทุกที่ทุกเวลาโดยครูไม่สังเกตเห็นด้วย มันเจ๋งมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคนถึงเรียกมันว่าค้างคาวพวกเธอเข้าใจไหมอะไรผู้สาบานได้เลยว่าเธอแอบกินขนมอีกแล้ว ได้เวลาใช้งานแว่นขยายตอนนี้คุณจะเปิดโปงพวกเธอ โต๊ะสมุดปากกาทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเอง นี่คือโน้ตที่พวกเธอต้องรู้ เอนิดอย่านอนสิตื่น ติงไปปลุกเธอ หยุดนอนได้แล้ว ลองแหย่จมูกดูสิ ลองเลย อะไรกันนะ อ๋อได้เวลาดื่มกาแฟแล้วดีนะฉันเอาติดตัวมาด้วยแค่เสียบลงไปแล้วก็ดื่ม สุดยอดโชคดีที่ฉันเกิดไอเดียจริงๆขึ้นมาเมื่อวานนี้ ใส่กาแฟลงไปในแก้วดินสอสี เหลือแค่ต้องพรางตัวด้วยสีเท่านั้น และอย่าลืมหลอดด้วยนะ เป็นไงล่ะเวนส์เดย์ บราโวส่วนฉันก็มีความลับเล็กๆเหมือนกันนะฉันกำลังดูดหลอดที่ต่อมาจากขวดโค้กข้างล่าง โอ้ว้าวสุดยอดไอเดียเจ๋งมาก ลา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 ทุกอย่างปกติดีไหมดูเหมือนปกติก็ลาลาลา ได้เวลาทำการบ้านวิชาโปรดของฉันแล้วภูมิศาสตร์มาดูกันว่าแผนที่มีอะไรบ้างต้องวัดนิดหน่อยด้วยไม้บรรทัด เพื่อให้การทำการบ้านสนุกยิ่งขึ้นจะกินมันฝรั่งทอดไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันสุดยอดมาก เราสามารถเทมันฝรั่งทอดออกและก็แทนที่เข้าไปในนี้ เอาเข้าห้องเรียนได้ยูฮูนี่เวนส์เดย์ดูนี่สิ อะไรนะเสียงกรอบๆหรือไม่มีมาต่อดีกว่า แล้วเธอมีขนมไหม ฉันแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ อย่าเล่นลูกตา เจ๋ง กินมันฝรั่งทอดไหม เสียงดังอะไรกัน ลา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 ไม่มีอะไรสักหน่อย นี่คือกฎหลักของเลขาคณิตจำไว้นะ เอนิดอยากเห็นอะไรเจ๋งๆป่ะ โอ้ว้าวมันคือเยลลี่เหรอ
Okay.
ใช่เมื่อวานฉันกำลังตกแต่งเคสอันใหม่ และตัดสินใจติดเยลลี่มาด้วย สุดยอดแล้วเธอชอบรองเท้าสุดเก๋ของฉันไหมล่ะรองเท้าผ้าใบของฉันทำมาจากลูกกวาด
Nice.
ไม่เลวเลย ขอบคุณนะเวนสเดย์ อย่างที่เธอรู้ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นสายรุ้งเพราะงั้นฉันเลยรู้ว่าช็อกโกแลตสายรุ้งต้องเข้ากับรองเท้าใหม่ของฉันแน่นอน เหลือแค่ต้องเอามาติดเท่านั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน เอาเข้าห้องเรียนได้ด้วย นี่มันสุดยอดไปเลยและสนุกมากด้วย น่าสงสัย นี่ทำอะไรกันนะ พวกเธอถูกจับได้แล้วใส่กล่องมาให้หมดเลย โอ้ให้ตายแย่ที่สุด จะไม่มีขนมในชั้นเรียนอีกต่อไป อย่างมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่น่ากินมาก
Cool.
ให้10 เต็ม 10ไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก โอ๊ยเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากถูกฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะฉันลองเลียแล้วกัน อร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าวันที่จะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจาก3 2 1โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะ ทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดีดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรกโอ้โหฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วยมันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจนเธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉันเปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะโอ้โหฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วยแถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วต้องทำยังไงเอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผลแล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย เออเจนฟันหายไปอะ อะไรนะไม่จริงเอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันต้องชนะแน่นอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆจุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะเจ็บจังเลยโอ๊ยโอ๊ยไม่นะฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้วเจนเจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่าดูไหมว่าฉันทำอะไรหากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลยเธอต้องการอะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่เห็นไหมล่ะนักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อยโอ้ยร้อนต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่น หวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เออ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะ เออเขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝนให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างอ๋อถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ใยแมงมุมออกไป เยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาละเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน สมบูรณ์แบบ เออ เธอกำลังทำอะไรนะ
โอ้ดูนี่สิพริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วยฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วยแล้วก็โอ๊ย มีอาทำอะไรเนี่ย
อ๋อฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้วโอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม
มีอาเป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไร
เจ๋ง
ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุมเอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลยน่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบตอนนี้ก็พักได้แล้ว
โอ้ว้าวกล้วยเพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน
อะไรนะหลบไปเลยนะอย่าทำแบบนี้
ก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆเอาล่ะฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมากและตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลยน่ารักมาก
ใช่แล้วเจ๋งมากฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉันมันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุขเอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออโทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย อ๋อขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย โอ้ย ระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้
Oh.
โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลย มีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อ เล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ย ทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อ น่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อ น่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
โอ้สมบูรณ์แบบ อ๋อ
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะมาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย โอ้น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนัง น่ารักมาก เยี่ยมเลย ตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด และน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมาธา
All right, all right, all right.
ผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลือง เพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสี แล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆ ตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์ สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จ ฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลย เราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆ ก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาดทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อย ฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย อ๋อ น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดาน สมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน
Hey.
มานี่เลยริชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด